สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน การทำนายเรื่องคู่ครองนอกจากจะต้องดูจากลายมือเส้นต่างๆ และเนินทุกเนินบนมือแล้วนั้น สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือการตรวจสอบมหาสมพงษ์กันว่าชายหญิงเป็นคู่สมพงษ์ส่งเสริมฐานะกันดีด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีชวด สมบัติหัวหมื่นดีมาก ถ้าหากคนใดคนหนึ่งรับราชการจะมีความก้าวหน้า ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีฉลู สมบัติพระอินทร์ดีมาก ประกอบอาชีพสุจริตจะมีคนคอยช่วยเหลือ ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีขาล สมบัตินายประตูดีมาก จะก้าวหน้ากับอาชีพรับราชการ ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีเถาะ สมบัติช่างเรือ ชีวิตมีสุขมีทุกข์คละเคล้ากันไป ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีมะโรง ต้องทนกัดฟันกับการทำมาหากินฝืดเคือง ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีมะเสง สมบัติอุปราช ชีวิตมีพอกินพอใช้ไม่ขัดสน ผู้ชายปีจอกับผู้หญิงปีมะเมีย สม